สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีก เช่นเคยนะครับ ทางช่อง COCO Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา สอนเทคนิคนะครับ การ รับชม YouTube นะครับ โดยที่ไม่บันทึก ประวัตินะครับ สำหรับการรับชม YouTube เนี่ย ที่ไม่เก็บประวัติเนี่ยมันดีตรงไหน เวลาเรารับชมเนี่ยสมมุติเวลาเรารับชม ข้อมูลพวก 18 บวก หรือว่าโคโยตี้หรือว่าอะไรพวกเนี้ย เราไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นนะครับ เราก็ ไปตั้งค่าได้นะครับ ไม่ให้มันเก็บประวัติการรับชมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ ก็คือนะครับ มันจะ ไม่กินตัวหน่วยความจำเครื่องนะครับ เพราะว่ามันจะไม่บันทึกประวัตินะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการนะครับ ไม่บันทึกประวัตินะครับ ในการรับชม YouTube นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมทางช่องใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมจะทำให้ รับชมในช่องทุกๆวันนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ YouTube ก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาที่ YouTube เดี๋ยว ผมจะ อันดับแรกผมจะพาไปดูก่อนนะครับให้เพื่อนๆเลือกเข้ามาที่คลังวิดีโอนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับที่คลังวิดีโอนะครับ ด้านล่างขวามือนะครับ พอเรากดเข้าไปในคลังวิดีโอใช่ไหมครับ ถ้าปกตินะครับเรา ใช้โหมดนะครับ ก็คือเราล็อกอินผ่าน Gmail นะครับเขาก็จะบันทึกประวัติการรับชมเนี่ยนะครับ เขาจะบันทึกประวัติการรับชมนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ประวัติการรับชมมันก็จะ เยอะเลยนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะลบอ่ะ ก็สามารถลบได้นะครับ ก็คือให้เพื่อนเข้ามาเนี่ยครับ ให้เพื่อนเข้ามา ติ๊กที่จุด3จุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีลบก่อนนะครับ ติ๊กที่จุด3จุดนะครับ แล้วก็ ให้มันเลือกที่ลบจากประวัตินะครับ ลบจากประวัตินะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ คลิปวิดีโอที่เราเลือกเนี่ยก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับ คลิปการ์ตูนเมื่อกี้ก็จะหายไปแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การนะครับ เปิดโหมดนะครับ ไม่ให้มันบันทึกนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ บางเครื่องอาจจะ การลักษณะการวางไม่เหมือนกันนะครับ ให้เลือกที่เหมือนโปรไฟล์ของเรานะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ โหมดเนี้ยมันจะไม่ เก็บข้อมูลนะครับ เวลาเรารับชม คลิปวิดีโอนะครับใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็รอนะครับ เขาจะบอกว่าคุณกำลังอยู่ในโหมด ไม่ระบุตัวตนนะครับ นี่นะครับ สมมติเราเปิดเพลงอะไรสักอันนึงอ่ะสมมติ เปิดการ์ตูนหรือว่าเปิดเพลงนะครับ เปิดการ์ตูนหรือว่าเปิดเพลงนะครับ อันนี้นะครับหรือว่าเปิดโฆษณานะครับ แล้วผมปิดนะครับ แล้วผมมาเลือกดูที่คลังวิดีโอนะครับ ผมลองเลือกดูนะครับ นี่นะครับ ก็เขาจะบอกว่า ไม่มีการเพิ่มรายการใดๆนะครับ ลงในคลังวิดีโอนะขณะที่คุณเปิด โหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ ก็คือเขาจะไม่เก็บบันทึกประวัตินะครับ ในการใช้โหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะปิดนะครับ ก็คือเข้าไปที่เดิมนะครับ ด้านมุมบนขวามือเมื่อกี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดนะครับ ก็คือเลือกไอ้ที่กลมๆเนี่ยนะครับ นี่ครับ แตะเปิดนะครับ แล้วก็เลือกที่การตั้งค่านะ ให้ขออภัยนะครับ ให้เลือกที่ปิดโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ กดปิดนะครับ ปิดนะครับ นี่ครับเขาก็จะเข้ามาที่เดิมแล้วนะครับ โหมด ปกติแล้วนะครับ ก็คือดูไปแล้วเขาก็จะบันทึกไปนะครับ ก็ลองเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ ให้เหมาะสมกับ การใช้งานของเรานะครับ หรือว่าความต้องการของเรานะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ